ติดตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมประโยชน์ให้ประชาชน เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ในเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเน้นย้ำนะครับไปดูกันที่ท่านนายกรัฐมนตรีก่อนท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า มีความห่วงใยในเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทางนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลบอกว่าทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีห่วงใยพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และมีการติดตามการยกระดับระบบสาธารณสุขรองรับการระบาดระลอกใหม่เช่น ในเรื่องของ Home Isolation เรื่องของอ่า Community Isolation นะครับจะเป็นโรงพยาบาลสนามเรื่องของยาฟาวิพิราเวียเรื่องเวชภัณฑ์เพื่อรองรับผู้ป่วยทั้งหมดให้มากขึ้นโดยกระทรวงสาธารณสุขได้รายงานขีดความสามารถในเรื่องของระบบการกักกันตัวที่ เอช ไอ และก็กักตัวในพื้นที่ชุมชนทั่วประเทศสามารถที่จะรองรับได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับซึ่งทางกรมการแพทย์ได้พัฒนาระบบให้ครอบคลุมทั้งมิติของการควบคุมและก็ป้องกันโรคขณะเดียวกันได้มอบหมายให้กับทางสาธารณสุข ได้ตรวจสอบลงไปในรายพื้นที่ย่อยว่าพื้นที่เสี่ยงเนี่ย นะครับจะต้องมีการจัดตั้ง ซี ไอ และก็ เอช ไอ รวมถึงโรงพยาบาลสนามให้เพียงพอกับจำนวนผู้ติดเชื้อในพื้นที่ที่อาจจะเพิ่มขึ้นและก็สำรวจเด็กเล็กด้วยซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มเปราะบางใหม่ โดยเด็กเล็กและก็ผู้ปกครองเนี่ยต้องยินยอมและสมัครใจในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนื่องจากณเวลานี้นะครับจะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับในปริมาณจำนวนที่เหมาะสมสอดคล้องกับเด็ก ให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีซึ่งเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนี้ก็จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์จะเริ่มราวๆเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่อยากจะให้ลูกฉีดนะครับก็เริ่มที่จะมีการสำรวจแล้วผมได้ยินมาแล้วว่าเริ่มที่จะมีการสำรวจนะผู้ปกครองหลายคนมีการพูดคุยมีการสอบถามกันมาแล้วนะครับว่าเอ๊ะมีการถามและยังนะคนนี้โรงเรียนนี้ถามและยังว่าลูกได้ฉีดเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางของการบริหารจัดการในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า และหนึ่งแนวทางในเรื่องของการ การบริหารจัดการเรื่องของวัคซีนด้วยนะครับ
ติดตามรับฟังรายการร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์